ค่ะสำหรับวัยที่เป็นวัยทองวัยหมดปจดไปแล้ว ต้องกินยาปรับฮอร์โมนหรือเปล่าคะยาฮอร์โมนเนี่ยร้านยาจ่ายไม่ได้นะคะ ต้องเป็นคุณหมอสูตินรีเวชนะคะ เพราะว่ายาฮอร์โมนนะคะเป็นฮอร์โมนสังเคราะห์คนละตัวกันกับยาคุมนะคะ เรารู้อยู่แล้วว่ายาคุมคือฮอร์โมน ทีนี้เนี่ยเอาแล้วมันจะเหมือนกันไหมเราเป็นวัยทอง แล้วเราจะต้องกินฮอร์โมนใช่ไหมเพราะว่าฮอร์โมนเราลดไงอะไรเงี้ยเป็นฮอร์โมนสังเคราะห์ก็จริงแต่ว่าเป็นคนละสูตรค่ะ คนละตัวกัน แล้วถ้าสมมุติว่าเป็นฮอร์โมนสังเคราะห์ที่ทานในวัยทองอะค่ะหนึ่งคือคุณหมอจะเป็นคนช่วยดูให้ว่าตัวเราเนี่ยเหมาะที่จะกินไหมแล้วถ้าเหมาะที่จะกินควรจะกินที่ขนาดเท่าไหร่วันละกี่ครั้งยังไงบ้างค่ะแล้วฤทธิ์ของเขาเนี่ยมันจะมีความแรงน้อยกว่ายาคุมกำเนิดเพราะฉะนั้นมันก็จะถือว่าค่อนข้างปลอดภัยกว่าหรือถ้าสมมติว่าคุณหมอตัดสินใจแล้วว่าอ๋ออาการไม่ได้เป็นเยอะความเสี่ยงที่จะเป็นโรคเรื้อรังต่างๆในอนาคตไม่ได้เยอะขนาดนั้นยังไม่ถึงขั้นต้องกินกลับไปกินนมถั่วเหลืองน้ำเต้าหู้งาดำได้สบายใจไม่ต้องซีเรียสแบบนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะทานอาหารที่ช่วยส่งเสริมการสร้างฮอร์โมนให้กับตัวเองได้แต่ออยแนะนำว่าถ้าจะทานถั่วเหลืองค่ะก็จะต้องเป็น non GMO นะคะก็คือไม่ตัดต่อพันธุกรรมถ้าปลูกก็อาจจะต้องเป็นออร์แกนิกหรือว่าปลูกปลอดสารนะคะเพราะว่าตัวที่ทำให้เป็นสารก่อมะเร็งในถั่วเหลืองจริงๆแล้วก็คือยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงนะคะตัวไกลโฟเซตอันนี้ค่ะที่เป็นตัวที่ IARC เขาก็ขึ้นแล้วว่าเป็นสารก่อมะเร็งจริงๆแล้วถั่วเหลืองไม่เป็นนะคะถั่วเหลืองเนี่ยสารสำคัญในนั้นชื่อไอโซฟลาโวนเป็นหนึ่งในไฟโตเอสโตรเจนชื่อไฟโตเอสโตรเจนก็ชื่อคล้ายกับฮอร์โมนเอสโตรเจนที่เป็นฮอร์โมนเพศหญิงถ้าเราทานปกติวันละ 1-2 แก้วเนี่ยน้ำเต้าหู้มันไม่ได้เข้มข้นเวอร์วังไปกระทบกับร่างกายอันตรายอะไรขนาดนั้นค่ะเป็นสารอาหารธรรมดานะคะก็สบายใจได้นะคะ